ประกาศหานะครับ ซื้อจริงจ่ายสดทั่วประเทศ ผลสดโกโก้ นะครับ เมล็ดสดเมล็ดแห้งนะครับ เปลือก ใครมีนะครับ แจ้งมาได้ ใต้คลิปนี้นะครับ โพสต์มาได้คอมเมนต์มาเลยหรือติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก ครับ เราจะมีรถวิ่งรอบรับซื้อ ทั่วประเทศนะครับ ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของทุกเดือนโดยมีการบริหารงานโดยการแจ้งยอดนะครับ วันที่ทุกวันที่ลงท้ายด้วย แปด ลงท้ายด้วย เก้า วันที่ สิบ ไปซื้อจ่ายสดเลยนะครับ ไปซื้อจ่ายสดเลยนะครับ ก็บอกประกาศข่าวฝากแชร์ไปถึงทุกที่นะครับ เพื่อเตรียมงานนะครับในระบบต่อไปนะครับ เมื่อการเงินลงเรียบร้อยจะมีการ ทำเชิงระบบนะครับ มีการเหมาเก็บเหมาซื้อนะครับบำรุงดูแลนะครับ จัดเก็บนะครับ ให้คำแนะนำโดยถึงรวมไปถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสารความรู้นะครับต่างๆด้วยนะครับ เชิงระบบเพื่อพัฒนาโกโก้ประเทศไทยนะครับ อันนี้คือเตรียมงานไว้แล้ว รอบนี้เป็นการซื้อสดผลสดนะครับ เมล็ดสดข้างในนะครับ เมล็ดสดยังมีเมล็ดงอกเราก็ซื้อนะครับ มาเมล็ดแห้งที่มีอยู่เราก็ซื้อตามคุณภาพนะครับ ราคาตามคุณภาพนะครับ เมล็ดสดอยากรู้ราคาเท่าไหร่ ผลสดราคาเท่าไหร่ติดต่อผมมานะครับ ตู่ธรรมทำโกโก้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก นะครับ แอดไลน์แจ้งมาได้เลยนะครับ ติดต่อโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ทั่วไทยครับ เรามีศูนย์กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว รถวิ่งรอบเป็นโซนนะครับ ไม่ใช่สวนใดสวนหนึ่งนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตู่ธรรมทำโกโก้ครับ สวัสดีครับ